ฝน ฝนเดี๋ยวก่อน
ที่รักฉันกลับมาบ้านแล้วนะ
กลับมาแล้วเหรอฝน
นี่2-3 วันที่ผ่านมา คุณอยู่บ้านคนเดียวจริงๆใช่ไหม
ใช่แล้วครับคุณ
คุณกำลังโกหกฉันอยู่หรือเปล่า ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาในบ้านเนี่ย คุณก็ทำตัวมีพิรุธ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย แล้ว ในถังขยะ มีทิชชู่เปื้อนลิปสติกอยู่ และที่น่าสงสัยที่สุดนะ ในบ้านมีกลิ่นน้ำหอมด้วยอะ ปกติคุณไม่ใส่น้ำหอมไม่ใช่หรอ แล้วไหนจะกลิ่นครีมอาบน้ำอีก มีคนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนฝน ฝน ฝน ฝนเดี๋ยวก่อน
เอ้าพวกพี่สองคนมาทำอะไรกันหน้าห้องน้ำเหรอคะ
อ้าวน้องพิมพ์ออกมาสักทีนะ
น้องเหรอ
ใช่ เขาเป็นลูกสาวน้าผมอะ
ใช่แล้วค่ะ อืม พี่ฝนหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
ครีมอาบน้ำพี่ฝนเนี่ยหอมจังเลยนะคะ
อ๋อ ใช่จ้ะ พอดีพี่ชอบใช้กลิ่นนี้น่ะ ถ้าน้องพิมพ์อยากได้วันหลังพี่จะซื้อมาฝากนะจ๊ะ
ค่ะ
เห็นไหมน้องพิมพ์พี่บอกแล้วว่าพี่ฝนเขาใจดีมาก
งั้นน้องพิมพ์พักผ่อนตามสบายเลยนะจ๊ะแล้วพี่ไปเตรียมอาหารว่างให้
ได้ค่ะ
ไม่ใช่สิ เขาต้องโกหกฉันแน่ๆเลย
คิดถึงจังเลย
โอ้ยพี่ใหญ่แกล้งหนูได้ไหม
<coughs> ของว่างค่ะ มีทั้งขนมแล้วก็มะม่วง แต่เสียดายจังเลยนะคะ ที่ไม่มีสตรอเบอรี่อะ อ่ะ ทานสิคะ รออะไรกัน
นี่คุณเป็นอะไรไปอะฝน รู้สึกว่าคุณแปลกๆไปนะ
นี่คุณสองคนคิดว่าฉันโง่หรือไง ฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้วอะ
พี่ฝนคะ
เธอเงียบไปเลยนะ เธอไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไง ถึงมาแย่งผัวชาวบ้านเขาอะ
ชักจะไปกันใหญ่แล้วฝน พิมพ์ กลับบ้านไปก่อนไป เดี๋ยวพี่โทรหานะ
ค่ะพี่ไนท์ อ๋อ พี่ไนท์พี่ฝนคะ ที่พิมพ์มาหาพี่ไนท์ในวันนี้ ก็เพราะว่าพิมพ์จะมาแจกการ์ดแต่งงานให้ค่ะ นี่ค่ะพี่ไนท์ นี่ค่ะพี่ พวกพี่สองคนอย่าลืมมางานแต่งงานของหนูนะคะ
คุณคะ ฉันขอโทษ
คุณน่ะ คิดมาก